แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันสามหมื่นอันนี้เป็นแบบแลกเหรียญเอาใช่ไหม กินน้ำหมดเลย พืบ มาเด มาเริ่มเอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เฮียกูโดนย้ำมาโดนโดนย้ำมาเลยพี่กดทีละสองร้อยเขาบอกมางี้เลยนะ หมับ แล้วเพลงมันดับพอดีด้วยคอมกูเป็นที่ ที่เป็นบายครับ น้อยจังอ่ะ อ๋อดูแข่งย้อนหลังเหรอทัวร์นาเมนต์ที่แข่งแข่งมานะแล้วก็ให้พูดว่าจังหวะนี้ผมคิดอะไรอยู่หรือเพื่อนๆคิดอะไรอยู่หรือคนฝั่งนั้นคิดอะไรอยู่หรือถึงทำอะไรเงี้ย ก็พอได้นะ ผมสายเดามั่วเก่งด้วยเลย เราก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร เปิดกิจตลอดสองเดือนมันก็ไม่ใช่มันต้องมี อ่ามีเงินอยู่เท่าไหร่อ๋อ สิบห้าจุดสี่ล้านล้าน สี่แสนแล้วกันนับไป สี่แสนสองหมื่นสี่พันเอ็ม โอเว่นข้อเสียตัวเล็ก บาเยิร์นตอนนี้ไม่ดูเหมือนแต่ก่อนตั้งแต่ได้ทูเคิลก็นั่นน่ะดิ ก็อาจจะยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้บวกกับทูเคิลเขาไม่ใช่บอลที่แบบ บุกกระหน่ำขนาดนั้นอะสี่สองสี่บวกมาอีกสามแสนนะ ใบเดียวรู้เรื่องฮะ
อืมขอแค่ใบเดียวให้มันมา
เปิดไปแปดหมื่นได้ไม่ได้อะไรได้ดิมาเน่สปอตไลท์ก็สองล้านล้านแล้วมีเบนเซม่ายี่สิบสองยู มีใครโหดๆโซโบไซ เฮ้ย ใครวะ ฮะมึงเป็นกองหลัง ซี บี มึงแบ็คขวาไม่เหรอเพื่อนดานิโล เตโอเหรอ บอลโลกเดี๋ยว โลคาเตลลี่
อินซากี้รีเจนบวกห้ายังเล่นได้ไหมครับ
พอเล่นได้แต่ผมว่าไม่เก่งแล้วอะ ไม่เด่นไม่เร็วตัวไม่ใหญ่ ซ้ายไม่ค่อยคมมากเฮ้ย โอ้โหจบตัวเฮียเลย ฮะ จุดอ้าวใครวะ
และ
แจ็ค
ผม
แรดไม่โอ้ยอาทิตย์ที่แล้วที่เราสองอาทิตย์แล้วที่เราเปิดได้แสนห้าขายออกไปยังวะหรือเอาไปตีวะนะ
ออกเลยพี่ออก
เฮียตอนนี้เหลือห้าหมื่น <laughs> อ่ะจากประสบการณ์ร้อยปีมีซ้ำแน่ ไง จากประสบการณ์ เปิดกิจ
เมื่อเช้าผมได้ฟันได
ใช่เหรอ
ขายออกสามแสนขายออก
มีซ้ำแน่ อ่า ฮะ
เชียร์ซ่า
เฟเด้ โอ้โหถูกชิบหาย ต้องบวกแปดว่ะรู้เรื่อง
โอ้
ขอเปิดสักสองสามใบถ้าส่งไม่ดีต้องลวดแล้วอ่ะ สูตร
ยี่สิบสองยู
โอ้โห โอซิเมนเนาะ
มันมีตัวหลอกหรือวะ
ได้ อาโวนียี่ตัวหลอกแม่งเยอะ
อืม
ทรงยังดีอยู่ จุดพูดดิ
ยี่สิบสองยู
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แอล เอ็น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
กาก้ากาก้า
เหมือนกัน แปด
อ้า มาดิ ใบเดียวรู้เรื่อง กลับมาเอาให้ไงใบเดียว มาดิ หกล้านล้านมาให้กูชื่นใจแล้วเนี่ยมาดิ นอกได้กี่แสนไม่น่าถึงแสนแล้วไหมไม่น่าถึงแล้วมีหลายตัวแล้วครับมีเยอะมากแล้วในเซิร์ฟ ไม่อยากจะเชื่อสายตา มายี่สิบสองยู เฮ้ยโซโบ เฮ้ยโอ้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มีน้อยอยู่มันมันเป็นปีเก่งสุดของเอ้ยอ๋อมี hard worker มาแล้วแต่มันยังไม่มีแปดเนี่ยไอ้ตรงนี้บวกแปดหกโซโบไซครับฟูริเวอร์ เอาเอาขังเขาเฉย
ยี่สิบสองยู
ยี่สิบสองยู
โอ้
เป็น
โห ฮะ
นึกไม่ออกเอ้ย
ลาลาลา
อย่าบอกนะ เออเหมือนวันนั้นที่เราตีบวกแปดติด ขมับแม่ง
ลา
เขามีจังหวะว่ะจังหวะการคลิกอุ๊ยขอโทษ
เอา
โอ้โหยี่สิบสองยูแม่งออกเยอะจริงไอ้เหี้ย
อืม มันได้ลุ้นนะมันได้ลุ้น
ลุ้นแค่พุอ่ะ
มากมันได้ลุ้นมาก
ถ้าพุคือแบบ อีกแล้วปะ โอ้โห
โอ้โห
กาเวนเบิร์ช
โอ้โหคิดครับ
โอ้โห สงสัยเขากลัวเซิร์ฟพัง คัดเจ็ดสิบกลายเป็นของแถมเราหวังฮาแลนด์เลยพี่ เราหวังหมดทุกใบเราไม่มีถ่อมแล้วเปิดเสียตังค์ก็ต้องอยากคุ้มเลยวะ เออ ฮะ ดาวดังปารีสไอสัตว์ตัวนี้ อีคังอิน ต้องต้องดูอ่ะ แอล เอ็น โอ้โหได้ปะ
เหี้ย
ปอดไลท์
เหมือนกันเหมือนเดิม อุ๊ย
โอ้โห โอ้โห โหเหนื่อยกลายเป็นใบนี้แม่งเฉยๆเลยสิ ถ้าไม่ใช่ แอล เอ็น
ใช่ไหม
มาหน่อยเว้ย
ไฮไลท์เลยนะ
เอาเผื่อมันบึ้บมาเลย แค่นั้น
ยี่สิบสองยูเออ
แค่นั้น ปั๊บ โอ้โห
มึงใคร
โอ้โห มึงใคร ไอ้เหี้ย ใบหนึ่งก่อน ฮาแลนด์ พูดแล้ว ทำเลย ฮะ โอ้โห กูว่าแล้ว กูเห็น กูนึกนึกในหัวแวบๆว่าทำไม ซี ดี เอ็ม อังกฤษผมแม่งคุ้นๆวะเมื่อกี้ น้องมันเปิดได้ไปแล้วเมื่อบ่าย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เหี้ยร้อยสิบเก้ามันก็ได้หลายตังค์อยู่ บุกแปดอ่ะ สองเท้า
ยี่สิบสองยู
ยี่สิบสองยูครับ อ่ะ
โอ้โห อเมริกา
ยากจังวะ ตามล่ายี่สิบสองยูอ่ะ เรียบร้อย โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่วันวันแห่งบราซิลวะเนี่ย ฟีมิโน่อะไรเงี้ย ทำไมวะ เออ เคยสังเกตไหมทุกคนเวลาดูผมเปิดการ์ดเนี่ย วันไหนมันออกเป็นประเทศอะไรหรือทีมฟูอะไรแม่งออกอย่างนั้นจริงๆนะเว้ย ไม่แย่แต่ก็เสียดายเสียดายเสียดาย เอาแล้ว ไม่รอ โอ้โห มึงใครอ่ะ โอ้โหมึงร้อยยี่สิบเลยเหรอ ก็เขาเรียกว่าคำเดิมครับกลับสู่สภาวะปกติโอ้ถือว่าเป็นเซตที่ไม่แย่นะเป็นเซตที่แบบอลังการเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวแบบ เซิร์ฟแตกมาหกล้านล้านแต่ตัวอื่นมันตัวอื่นมันมันห่างมันแบบ มันแบบว่า gap ความห่างมันเยอะเกินไงมันเลยแบบ อารมณ์มัน down เลยแบบจากที่เราขึ้นไปแล้วอ่ะเราแบบไม่ได้แบบว่าต่อเนื่องแบบเฮเฮไปเรื่อยอะไรเงี้ย เพราะว่ากาก้ามันมาแบบดีแล้วครับมาอย่างเงี้ยดีแล้วมาไวๆ <laughs> มาท้ายๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าเป็นผมนะ